ยังโอมว่ะ เหมือนมีเรื่องอีกแล้วนะเห็นป่ะในทวิตอ่ะเห็นป่ะ
อันไหนอะพี่
ไดมอนด์เฮดเชิญเชิญดีจีป่ะไดมอนด์เฮดอ่ะ เอ้ยพ่อหนุ่ม
ครับผม
จอนป่ะไปส่งพี่พาวเลยดิ
อ่าครับพี่ พี่ก๊อฟที่ผมถามไปอ่ะพี่
ว่าไง
ก็เอ่อเขา support ยังไงนะพี่แก๊งได้เขาแก๊งละกี่คันพี่ที่เดอะคอนติเน ที ซี support อะพี่
อ๋อมันถ้าเป็นแก๊งใหม่เลยใช่ป่ะกับแก๊งใหม่เลยที่เขา
ใหม่ใหม่ใหม่เลยอะ
จะให้รถ ร้อยสิบโลห้าคันแล้วก็รถสามร้อยโลสามคันยืมนะให้ยืม
ให้ยืมจนถึงบัตรนางฟ้าหมดอย่างเงี้ยเหรอพี่
เกินเกินครับพี่ให้ยืมจนถึงให้ยืมหนึ่งเดือน
อ๋อหนึ่งเดือนเลย
ใช่ใช่หนึ่งเดือนเต็มๆแล้วเมื่อคืน
อ๋อแต่สมมติสี่สิบคนก็ได้แค่นั้นใช่ไหมพี่
ใช่ก็ได้ชุดหนึ่งชุดหนึ่งคือมีรถร้อยสิบโลห้าคันแล้วก็สามร้อยโลสามคัน
อ๋อโอเคพี่ขอบคุณครับ
โหสิบล้านแล้วนะเข้าเมืองใหม่อ่ะ
ครับ
พี่ไปดูไหม หรือรอให้เขาเรียก
เดี๋ยวพี่ไปดูก่อนก็ได้ พี่อยู่ใกล้ๆพอดีพี่มาพารถ เออมีเรื่องทุกวันบอกแล้วสุดท้ายอ่ะคือพี่มองว่าการที่มีพี่อยู่อ่ะหลายๆแก๊งเขาชอบเว้ยเพราะว่าเขาสามารถ เล่นได้มากยิ่งขึ้นมากกว่าเมื่อก่อนเห็นปะมันจะมีหลายแก๊งกล้าเล่นมากกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะ ถ้าถามพี่อ่ะมันมีหลายแก๊งกล้าเล่นขึ้นเว้ยพี่ว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวพี่ต้องมานั่งคุยกันว่าเรื่องโง่ๆเนี่ยเราจะให้เล่นมากแค่ไหนหรือให้เล่นน้อยแค่ไหน เพราะถ้าเรื่องโง่มากพี่ก็มองว่าจะปัดอะแบบเรื่องโง่กูไม่เล่นพี่จะพูดแบบปัดไปเลยอ่ะ แต่ก็ต้องดูแต่ต้องถามพี่ก็ต้องประชุมเมืองทีนึงอะถามเมืองก่อนว่าเขาพอใจไหมกับการที่ เรื่องโง่แล้วไม่ให้เล่นอะ เดี๋ยวต้องถามก่อน
ฟังกู มึงต้องได้แทง
เดี๋ยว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  รุ่นใหญ่มารุ่นใหญ่มาดิโอ้สวัสดีครับพี่ชายผมพี่ชายวันนี้มามาไวเลยนะครับเนี่ยพี่มาไว
พูดมา
โอ้โห
เลยนะเนี่ย
ทวิตทวิตมึงโพสอย่างนั้นกูต้องมาดูหน่อยแล้ว
ทำไมเขามาไวจังวะ
โอเคครับพี่ชายแบบนี้ไม่ค่อย
เดี๋ยว
ดีจียังมาไม่ไหวเท่า
ดีหน่อยครับ
เดี๋ยวมึงได้เดี๋ยว
โอ้
ทีซีเลย
มึงได้รถฟรีกันดิ
ใช่เหรอพี่เอ้ยผมกะจะเอาฟรีสักคันซะหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงได้รถฟรีกันดิ
สภามาถึงก่อนเขาอีกอะ
เอาเรียกเข้ามาเรียกเข้ามาเขายังไม่มาเหรอ
เฮ้ยรถสภารถอะไรอ่ะ
เอ็กเจ็ดเอ็กเจ็ดเฮ้ย ที ซี ใครเรียกสภากูเดี๋ยวกูยิงปาก
อ๋อ
ที ซี ที ซี
ขอโทษขอโทษขอโทษ
พวกมึงปรับวงไม้เป็นปกติเลิกขับรถลงรถซะ
เสียลงไหม
ใครยังไม่ลงเดี๋ยวกูจะทุบทิ้งนะ
อันนี้อันนี้รถใหม่เลยครับเนี่ยป้ายแดง
ใช่ใช่ครับป้ายแดง
นี่เพิ่งออกมาเลยชัวร์
ใช่ใช่เพิ่งได้พระราชทานมาอันนี้
ฮะอย่าใช้คำนั้นเลยครับเดี๋ยวมันจะแบบดูไม่ดี
อ๋อโอเคแต่ท่านเอ็กท่านเอ็กเขาพระราชทานมาให้คันนี้
พระราชทานอีกแล้ว
ไอ้ดีจีไม่มาพี่ดีจีมันออนนะเมื่อกี้มันเล่นแอร์ดรอป
ถึงว่าทำไมทำไมเบรกทำไมเบรกสี
อีกรอบไหมโพสอีกรอบไหม
ไหนมีใครเล่าเรื่องให้พี่ฟังคร่าวๆได้ปะ
ไม่ชอบ
เล่าให้พี่ฟังไหม
มาเดมาเดมาเล่าเล่าพี่ฟังคร่าวๆเด
สูตรมันสีเดียวกันนะผมมาเดคล้ายๆกันนะผมไม่ชอบพี่มันเหมือนนะในอดอปเล่นยาก
ไม่เวลาไฟมันมองไม่มอง
มันมองไม่เห็นจริงมันมองไม่ผมจะมาคุยเฉยถ้ามันยอมเปลี่ยนก็ไม่มีอะไรพี่
เจ๊ประตูปิดอัตโนมัติไงวะ
คงจะแบบเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก
ใช่ป่ะน้องตั้ม
พี่อยู่หน้าบ้านในประเทศแล้วนะ
ตามไปครับรถบัส
ใช่ป่ะน้องตั้ม
รอบนี้ทีซีมาไวว่ะทีซีแบบมาไว
จัดแต่ไวจัด
ไม่เราเราควรไปหน้าบ้านเขา
นานจังอ่ะเขาเขาจะแห่ขบวนมาเลยได้ไงวะ
ถ้าแม่งใส่สูตรมาหมดนี่เราเรารู้เลยนะเนี่ย
เขาไว้นี่อยู่เขาไปเลเบลอยู่
รออะไรอ่ะ
ไปเลเบล
เรเบลเตรียมของชัวร์
เดี๋ยวของอยู่
ไม่ไปไอ้เมื่อกี้กูไปเลเบลกูก็เจอเขานะเต็มเลย
มีเขาอยู่เลเบลเต็มเลยเป็นสิบคน
ก็เจอเขาอยู่เลเบลเจอเขาอยู่เลเบล
เธออยู่เฉยๆเธอ
เสียงใครอ่ะคุ้นคุ้น
ไม่คุ้นหรอกอันนี้เรื่องอะไรกันอ่ะ
อ๋อไม่รู้ครับเพิ่งมาเหมือนกันครับตำรวจว่างนะครับ
จะมาแล้วนะมาเกียร์ดอกก็น่าจะเคลียร์แล้ว
ปกติเขาตอบทวิตแล้วนะพี่
วันนี้ใครอ่ะ
เดี๋ยวกูวงเล็บเดี๋ยวกูวงเล็บครั้งที่สามนะเอาไหมถ้าเกิด
ไปวงเล็บไปวงเล็บ
ใช่พี่กิน
แล้วแล้วถ้าเกิดแล้วถ้าเกิดแล้วถ้าเกิดมาช้าปุ๊บมึงก็แทงแล้วบอกว่านี่นะครับค่าเสียเวลาแทงแทงก่อนเลย
ไม่เป็นไรมันเป็น story ในเมืองครับอย่าไปคิดมากดูให้เป็นดูให้เป็น story ดูให้สนุก
พี่เรื่องเป็นสูตร
ดูให้สนุกดูให้สนุก
อะไรมาเฟียมันก็แบบนี้แหละไอ้เหี้ย
เฮ้ยโจนะเลียวผาด
เฮ้ยบอลแต่พี่เห็นมีแก๊งหนึ่งสีสีเดียวมึงเลยนะ
โจไง
ไหนอะพี่
อยู่ตรงหนามกอล์ฟอะสีเดียวมึงเลย
เฮ้ยอันนั้นไม่ไหวดิอันนั้นน่ะ
อันนั้นแม่สีเปล่าพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแต่ทีซีก็สีคล้ายกันนะเนี่ยพี่
เอาละเดี๋ยวกูมาคนหนึ่งกูให้หมดนี่เลย
บอกขอโทษครับพี่บอกขอโทษครับครับพี่ครับไม่ไหวได้ไงอะปืนจริงกับ เอ เค อะผมก็โดนยิงตายห่าดิพี่
เฮ้ยถ้าพี่ยิงไม่ทันพี่ก็ตายนะ
ตายดิตัวละเม็ดอะหัวหัวหัวเม็ดหนึ่งหัวเม็ดหนึ่งอย่างเงี้ย
ไอ้เล็กๆขึ้นมาตู้แกงหน่อยเอายาขึ้น
ยังไม่ได้ขึ้นนะ
ถ้าสมมติเขาบอกเขาไม่เปลี่ยนนะมึงทำไงวะ
พี่รถบัสใหญ่
กระทืบเขาไงพี่แล้วก็เรียกแล้วก็เรียก
เติมส้นตูนเนาะ
ถ้า ถ้าไม่ยอมผมแล้วถ้าได้ตีแล้วผมเรียกหนักเรียกหนักนะ
รอแป๊บนึงนะครับ
ได้เลยครับได้เลยพี่พี่พี่ไม่อยู่แล้ว
บอลพี่จะเรียกเท่าไหร่อ่ะ
พันล้านพันล้านสำหรับดีจี พันล้านเรียกได้ไหมพี่ผมลดให้พี่ได้นะครึ่งนึงเป็นห้าเหลือห้าร้อยล้าน
ไม่ได้ เรื่องมันไร้เกิน
โพสไปแล้ว
เขาก็ทำให้พวกผมเสียเวลาเลยนะพี่ตอนนี้
ถูกต้อง
ค่าเสียเวลาสองแสน
เดี๋ยวกูโพสเอง
เดี๋ยวรอเหรียญลงอ่ะเดี๋ยวเหรียญลงมาเมื่อไหร่พี่เรียกประชุมแก๊งทั้งเมืองก็จะมาคุยเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน
ผมโพสต์บอกละอีกห้านาทีจับเวลาเลยถ้าอีกห้านาทีมันไม่มากูก็ทืบเลย อยากตายมากเดี๋ยวกูจัดให้
ตั้มโพสถึงสามรอบอ่ะ เออเพื่อนกูต้องกินไข่เจียวนะ
เราไปออกงาน
ให้คนนี้ไหมคุย
เฮ้ยถ้าสมมติพี่แบบพี่มีพี่มีจัดจัดกิจกรรมชิงสี่จักรพรรดิมึงลงปะ
ผมไม่ลงพี่
อะไรอ่ะ กูบังคับลง
ไม่อยากเป็น
อย่างนั้นกูบังคับลงดีกว่ากูดูในสายตาใครพอเป็นกูบังคับลงหมดอ่ะ
ขอเป็นหนึ่งจักรพรรดิ
เป็นไม่ได้หรอกพี่ผมยังกากอยู่เลย
ไม่ก็ก็ก็ลงไปลองแย่งกันดู เอาเอางี้พี่ว่าจะสายตาดีกว่าถ้ามึงถ้ามีคนเรียกงี้ต้องวัดจากสายตาแล้วจับมันลงเองแล้วก็ให้เล่น
พี่ก๊อฟแล้วมันใช้ของตัวเองหรือเปล่าคะ
แน่นอนของตัวเองดีครับ
เอ้ยทำทำไมมันไม่ตอบทวิตไอ้ตั้มมาตอบทวิตกูว่ากำลัง
เฮ้ยแต่แต่ขออีกหน่อยสิทธิประโยชน์มันคุ้มพอที่จะเสียนะ
ก็มองมองโบพี่ตั้มไง
ให้
ว่าห้านาทีสุดท้ายไง
เขามองโบอ่ะ
จะมีเหรียญมาด้วยใช่ไหมครับพี่เท่า
ใช่
เท่าที่ผมดู
ใช่ใช่เดี๋ยวจะมีเหรียญมา
เหรียญแบบได้จากการลากเอ๋อใช่ไหมครับ
ไม่ไม่คืออย่างงี้พี่จะแบ่งเป็นสองกรณีคือถ้าถ้าเป็น on top จากของรางวัลในการส่งแบบว่าสมมติทำ story กันใช่ป่ะ ทางทีทีจะ on top ไปเป็นกล่องสุ่มให้แบบว่าในนั้นก็จะมีพวกทรัพยากรอ่ะแล้วก็มีเหรียญทองถ้าสุ่มออกก็ได้ แล้วก็ถ้าอยากได้เหรียญทองที่เป็นเหรียญจริงๆก็อาจจะไปร่วมกิจกรรมในขับมืดอีกหน่อยจะเปิดขับมืดให้ไปร่วมกิจกรรม แล้วก็มีพวกล่าค่าหัวในเมืองกิจกรรมตีกันแล้วได้เหรียญอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวต้องรอเหรียญมาก่อนนะค่อยคิด
ตอนนี้เขายังไม่ทำเลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่พี่รอเหรียญอยู่รอเหรียญเข้าอยู่เหรียญเข้า
น่าสนุกดีนะน่าจะแบบมี feel แบบให้ทำอย่างอื่น
ใช่ใช่แบบแบบเอาเหรียญมาแลกแลกบัตรบัตรเจลอย่างเงี้ยแลกแบบให้ทีซีไปช่วยแหกคุกให้อะไรอย่างเงี้ย
ผมอยากให้เขาทำแบบตีให้มันไม่เปื่อยอะพี่แบบ สมมติตกลงที่ตีกันแล้วอะ ที ซี ก็กำหนดการเรียกไม่ให้เรียกเยอะอยู่แล้วไม่อยากให้แบบอีกแก๊งหนึ่งมันหายอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ก็ก็พี่ก็อยากให้อยากให้เมืองเป็นอย่างนั้น
ต้องจัดการแบบนี้บ้าง
ใช่อาจจะแบบกำหนดเลยว่า สมมติว่าแก๊งพี่ตีแก๊งบอลอย่างเงี้ยพี่อาจจะบอกเลยว่าเล่นยี่สิบใบแล้วขอช่วงเวลามาเลยกำหนดช่วงเวลาเล่นเลย
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
จะได้แบบไม่เบื่อจะได้ไม่เปื่อยจะได้จบกันไวๆจะได้ไม่ต้องยืดเยื้อได้ protect กันฟังกันต่อ
ต้องครับพี่แบบนี้ดีกว่าเยอะเลยผมมอง
ใช่ใช่ใช่
แก๊งเราเป็นซอมบี้กันหมดเลยเรื่องไงเนี่ย
แก๊งอะไรตีกันมานะ
น่าสนใจ
ไอ้ดอกเป้า
โคอีเอ้า
บอล
แอร์ดรอปถ่ายรูปลงทวิตเหรอ
ว่าสำรานว่าไง
ไอ้ดอก
กูได้วอลแล้วนะเพื่อน
เฮ้ย
ให้เหรอเอาดี
เอาเรื่อง
กู
ตีกี่ทีเนี่ย
ตีไปร้อยร้อยที
ตีเลยเหรอ
ไอบอล
ร้อยหนึ่งที
เติมด้วย
กูเติมไปกูเติมไปอีกสาม
ไปแล้วได้อะไร
สามพันก็ไม่ได้เฮียอะไรเลยนอกจากบัตรประกัน
ก็คงต้องจุกเหมือนน้าแหละเชื่อ
แต่ก็มันมันก็ช่วยได้กูก็เอาตังแก๊งไปตีเพิ่มอีกแค่สามแสนเนี่ย
ใช่ดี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 ทำดีทำดี
มาแล้วมาแล้ว
สามละสามละตอนนี้สามละสามทีละสามทีนะเกือบห้าทีนะ
นี่ไงก็เขาถามอยู่นี่ไงไม่ไม่เล่นเหรอเพื่อนจริงจักรพรรดิอ่ะ
ครับ
ไอเม่ไอเม่
ครับ
สูตรไอไอสีสีของฮูดอะเปลี่ยนเปลี่ยนให้มันชัดกว่านี้หน่อยได้ไหมกลางคืนผมมองไม่เห็น
ได้ได้ครับ เปลี่ยนให้
อันนี้ได้ใช่ไหม
ได้
เปลี่ยนแบบให้มันแบบสีดูเด่นกว่านี้ก็ได้ครับเอาจริงอันนี้มันมันดูแบบเหมือนดำอ่ะเห็นไหมคุณมองลองมองจากข้างหลังดิ
อ่ะเก็ตอยู่ไม่ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
ตอนเล่นตอนเล่นระดับตอนคืนอ่ะมันมันมองไม่ชัดจริงๆมองไม่รู้ว่าใครเป็นใครอะไรเงี้ย
ไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ
ได้ได้
แต่จะใช้สีเดิมก็ได้แต่ว่า
เพิ่มให้มันเข้มก็ได้ครับ
เพิ่มลายก็ได้ยังไงก็ได้แล้วแต่เลยเปลี่ยนได้ก็ไม่มีปัญหาครับขอบคุณครับงั้นไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรฝากไว้ครับ
โอเคครับ
เฮียบอลใจดีจัดเสียเวลามาที่หายเลยว่ะ
ไม่เป็นไรก็แค่เปลี่ยน
ไอ้มีมก็ถามดิไม่ไม่โทรคุยกูไว้เฮียแค่เนี้ยก็ถามมันดิ
ผมแค่อยากให้เขาเปลี่ยนสีสูตรพี่
อ๋อโอเค
ขอบคุณครับไม่มีอะไรแล้วครับไม่มีอะไรแล้วครับไม่มีอะไรแล้วครับไม่มีอะไร
ครับ
สีฮูด
ไปพี่
เราจะกลับกลับกลับไม่มีอะไรไอ้บอลมันไอ้บอลมันใจดีว่ะวันนี้แปลกๆมันเริ่มโตขึ้นแล้วบอลอ่ะมันเริ่มมันเริ่มรู้แล้วว่าอยู่ยังไงให้ให้คนมันไม่เกลียดเว้ยนี่รถนี้ไม่จูนเนี่ยถ้าจูนหนักกว่านี้เดี๋ยวต้องจูนหน่อยแล้วคันนี้เลี้ยวไม่ได้เลยเนี่ยไอ้เหี้ยเออต้องเบรกแบบเบรกเลี้ยวเลยอะ